จะแป้งใช่ปะ
อืม
คือบอน น้องเขาไปเบิ่งเนี่ยตัดเบิ่งเลือดจริงกัน
มีโทรศัพท์เขาอะไรมั้ยบ่พูด
เนี่ยลงนี่บ่ เอายังเป็นลงนี่
เอียนดิ
โอ้หิน
โอ้ขาดเลยบัดนี้ขาดอะไรขาดก็ บักข้าง
โอ้
ไม่ คอมันแตกของกัน
<laughs>
ว่า
เก็บเอาปูนไปก้อยอย่างเลี้ยงนี่
กูยังมีอยู่3-4ตัวอยู่นะ มาประคองมา
แม่เดี๋ยวลง
ตัดอยู่หรอกพวกลูกคน โอ้ถึงอยู่
โอ้คือปลาใหญ่
<laughs>
ปลาไหลไหม เอากระปูออกมาใช้เลย
ไล่ฉี่ไปวะ
โอ้คือ
งูไหวงูป่าบ่ เอาปิ้งเอาปิ้งเพาะ
บ่ ปล่อยล่ะ
โอ้ยบ๊อบ
มันใครเอาอยู่ มันใคร
แยงมาเนี่ยขันข่อยประขาเจ้าซะ ไปดีกว่าว่าไรดอก
โอ้ใครคือยังนี่
ไปแล้วบ๊อบไปแล้ว
มันออกไปได้ยังไงวะ กระปูขี้เล็กวะเออปูอันนี้ไง ใส่ออกได้วะ เอ๊ะแปลกเลย
มันถึงอยู่ตัวไว้นี่
บ่มันออก
ไม่ต้องงันบ่นทุกวัน ใส่ผิดหมอคนใส่ผิดหมอง
หลายครับ
รู้สิได้อันนี้มัน สิได้ใครเห็นบ่
โอ้ย มันก็เรื่องคนเนาะอันนี้ก็ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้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 
เรียบร้อยแล้ว แต่มันก็เก็บ เบิ่งเลยเก็บกิน
เบิ่ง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  โอ้ดูว่าย่านคนหัน
ยังก็ ฮะ เป็นยัง ข้ามสิทธิ์ไปบ่
ตามลงไปน้ำ
ฮะ
ตามลงไปครับ
ผมว่าจะไปว่ะ
เอาไปทิ้งไว้อยู่หุ่นได้บ่วันนี้ นี่ครับ
ดูเพชรบ้างสิ
ตำกระปูใส่พร้อมครับ ตำกระปูใส่
มันจังมัน
นี่ครับ อันนี้ก็ปลาซิว
สั่งยุงด้วยเนาะ อันนี้ก็เข้าไว้ไม่เพื่ออะไรไปเนี่ยไปเพื่อเขากันอ้ายค่ะกันไป
ยังไม่ได้บ่ได้ ยังไม่ได้
ว่าจะโดนดอก
กระปูใส่ป่ะ
ไหน
นี่ครับ จะซิม โอ้แนวไหนเฮ้ย
หลุด
เออกิน แม่นี่ดอกทางขาด
เออเขาดังอะไรจางรถมันสีติดเลยเขาว่า
ถือไปดิ มึงอันนี้ใส่รอบมึงอันนี้ ใส่รุ่น
ว่าไม่หันละเขาจะว่ามึงกี่โทษไปน้ำ มึงมีแล้วบ่รับ
3กับเหลือ15
นี่ครับก้อยเสร็จแล้วครับผม
เออ
ไปลงฮะ
รับลงอีก
ซิมมา
จาก15บ่
ตามหาดาราครับเห็นแล้ว
จาก 15ก็เหลือ
ลุงปอบ
อยู่12
แซ่บบ่ ขมบ่
จาก12เหลืออยู่
บ่ใช่ เห็นขมบ่
ไข่เมาขวด
มันก้อยเป็นตัวแล้วพอ
9
นี่บ่อยากเข้ากล้องมันดอก
แซ่บบ่
เมาแล้ว
จาก9เหลืออยู่
โอ้เขาข้าวเหนียวเหรอ
โอ้เหนียวเจ้าบ่ล้างมือ
6 เหลืออยู่ 3
สบายชีวิตเลยเอาขวดน้ำ
อันนี้คือใบกระเดาครับผม
ใส่มือมันใส่ทางไหน
เหลือ 27
หมูจากควายจากใส่บ่ลุงกันเลย
เออโจกเข้าไปดู
27เหลือ24
โจกเข้าไปดูโจกเข้าไปอีก
ถุงใส่ไหมถุง
เห็นนี่บ่
24เหลือ 21
โอ้
โอ้จะได้ไปที่สมอง
เอามะเขือเรืองดี
เนี่ย
เอ้ย
โอ้
70
ไก่ตัวนี้มึนคนหมู่
ไก่เครือเรื่องเครือพ่อยได้หรอ
เหลืออยู่ 60
ต้มซะไปเลย
เหลืออยู่ 67
ต้มกะทิต้มไก่ตาแล้วว่าแรงว่าแรงนอนนั่นนี่ตา
67เหลืออยู่ 64
ไก่ตา3-4 ตัว
61
ไอ้เส้นไปหาไก่เขาบ่เห็นไก่ตัวใหญ่
บ่เรียกไก่ดอกมันแล้วบ่ขาดบ่มี
ไก่เป็นเบ้าก็มี สามตัวพุ่น
50
บ่มี
เฮ้ย
หอยจะตัวน้อย
58
เข้ากันครับ นะ
ทักว่า
58เหลืออยู่ 53 58
คือว่า
เอาเลยเงา
แล้ว 55
พี่ก็ไม่เอาไปกิน
55เหลืออยู่
ไปไหน
52
แซ่บมึงมาเบื่อแซ่บ
ก้อยบ่สิครับ
มา
ภาคอีสาน
อืม
อ๋อ
150
สุดยอดแห่งความแซ่บ
เหลืออยู่ 100
มา โอ้เข้ากันหากับผักกันเลย
เป็นเดา
เห็นไหมเขากระเดา
มา
147
โอ้ยปีกกัดบ้านไกลๆนะ
147เหลืออยู่
อยากไล่หู
144
มันไอ้ว่ากินบ่
เตรียมนั่นจังจะโดดมาไก่เจ้า
144เหลืออยู่
เวียดบ่กินบ่
141
เฮ้ยเดี๋ยว ดูไปก่อนเด้อ บ่
ไม่กินแล้วคือหรอ
141
กินมากินดิบดอก กินได้แต่ตัวนี่แหละแซ่บเนาะ
หนู
ถ้ากันบ่กินบ่
38
เดี๋ยวข่อยมาหาหน้าแล้วข่อยโทรนัดเจ้าดอก เดี๋ยวข่อยเอาดังมาข่อยเห็นมองมันละ
เดี๋ยวก่อน ใจเย็น
เอาปลาใหญ่พอ
100เท่าไหร่นี่
ได้กว่า
ทำไมเขาบอกไป
เอาไปต้มกินกับตำหุ่งรถเดี๋ยว
ชอบไม่อย่างหันชอบบักเผา
ชอบเป็ด
ผมเข้า
ชอบเป็ดเลย อ๋อ นี่มันคือได้เป็ดไปเลี้ยงนะ เอาไปเลี้ยงก็เอาไปอ้ามกิน
สาม
เอาไปอ้ามกิน โอ้
138
แรกว่าปันเด
138
ก็คำสอง
คำที่สองดู สิเสียบเนาะเนาะ
คำน้อยเพื่อให้แบบน้องกินไหมเนาะ กินคำใหญ่ อุ้ยคำใหญ่กินเต็มปาก
น้องกินรส
สุดยอด